ครับ นมัสการครับปู่ เป็นจั่งใด ได้ไป ได้โชคได้ลาภไป ฝันดีไป เฮ็ดตัวเก่าหั่นบ่
ตัวเก่าน่ะ ตัวแซงมานี่ จังว่ามันสินั่นบ่ เอาว่า 364
คือได้เพิ่ม 364 บ่ อ๋อ
เอาคิดว่า
คิดว่าน่าจะเพิ่มเป็น 364
364 พี่ มีสองตัว
อ๋อ แต่ว่าตัวเก่านี่ ตัวเก่าตัวใดก่อน
ตัวเก่าก็ 964
ตัวเก่านี่ 964 บอกง่ายๆ ว่ามื้อนี้นี่เพิ่ม 364 ผมสิได้
เอามื้อไหนอีก มื้อใด ฮะ ใกล้ไป
ใกล้แล้วเด้
แน่ อันนี้
อีกบ่กี่มื้อนี่ล่ะปู่ นะ ก็เลยฟ้าวมาตามซั่นเด้อ 364 คิดว่าน่าสิมาเนาะปู่เนาะ
เอ้า บ่ทันมาเด้เนาะ บ่ทันมา เก้าก็บ่ทันมา 94 ก็บ่ทันมา 64 ก็บ่ทันมา
นะครับ ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ คิดว่าน่าจะมาเนาะปู่เนาะ น่าสิมาเข้าคักๆ แล้วเฮางวดนี้ แก้มือเบิ่งแล้วเนาะปู่เนาะ มันก็หลายงวดแล้ว
อัน เพิ่นผู้หนึ่งหมอยา
ครับ
หมอยาขายอันยาทหาร
ครับ
มาว่ามาตาม เป็นไดเข้าบ่ปู่ โอ้ย ก็บ่เข้าแล้วว่าซั่น
ครับ
ห้ามงวดนี้นะมัน
964 364 96 94 99 64 เด้อ มื้อนี้เพิ่มเติมก็คือ 364 ทีเด็ดนะครับ นี่นะ ก็ลองเบิ่งเอาแหล้วเนาะปู่เนาะ มักก็ค่อยซื้อนำเนาะ คันบ่มักก็ผ่านเท่านั้นแหล้วเนาะปู่
ตัว
ใช้วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมนะครับ ใช้วิจารณญาณดูคักๆ ก่อน
ผู้เฮาเล็งอยู่พี้ ผู้หมุนอยู่พุ้นก็
คนหมุนอยู่บางกอกพุ้นเนาะปู่เนาะ คนบอกอยู่บ้านนอกติ ก็ต้องลองเบิ่งแหล้ว เพื่อมันเข้าเนาะ เพื่อมีดวงเนาะ มีโชควาสนาร่วมกันก็สิได้โชคได้ลาภนำกันเนาะปู่เนาะ โชคๆ หมานๆ นำกันเด้องวดนี้ มาซอยหลวงปู่ทำบุญนำกัน